สวัสดีครับทุกท่านครับวันที่ สิบห้า เดือนมกราคมนี้ ปรากฏการณ์ดาวย้ายพร้อมกันถึงสองดวงนั่นคือดาวศุกร์และดาวอังคารท่านฟังอีกครั้งนะดาวศุกร์และดาวอังคารศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาสองดาวนี้เป็นดาวคู่มิตรใหญ่เมื่อมีการขยับปรับเปลี่ยนเนี่ยปกติเนี่ยมีการจะค่อยๆขยับเนาะไม่พร้อมกันแต่รอบนี้ขยับพร้อมกันเลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และบังคับในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ถึงสามลัคนาราศีดังต่อไปนี้อันได้แก่ลัคนาพฤษภมิถุนและลัคนากรกฎเริ่มกันแต่ความหมายของดาวก่อนนะครับผมอังคารเนี่ยกล้าแข็งขยันให้ทายอังคารเป็นดาวเกี่ยวกับการงานเป็นดาวเกี่ยวกับการปะทะเป็นดาวเกี่ยวกับพลังเป็นดาวสงครามดาวศุกร์ในกิเลสและสมบัติกิเลสคือความรักสมบัติคือเงินทองสองความหมายนี้เมื่อมีการขยับปรับเปลี่ยนเนี่ยจะบังคับให้ ทั้งสองทั้งสองเรื่องนี้ครับผมมีการเปลี่ยนอย่างครั้งใหญ่ นะครับผมเมื่ออังคารและดาวศุกร์ร่วมกันแล้วเนี่ยหมายถึงพลังเสน่ห์และความอยากนะครับผมอังคารหมายถึงการตัดสินใจการปะทะดาวศุกร์หมายถึงความรักและเงินทองอย่างที่เคยบอกไปเมื่อกี้นี่เองเริ่มกันที่ลัคนาแรกครับผมคือลัคนาพฤษภ จากมรณะเข้าสู่สุภะ ไปพร้อมกันนะทั้งสองทั้งสองสองภพเรือนเลยนั่นหมายถึงอะไรจากนรกไปสู่สวรรค์เลยแน่นอนนะครับผมจากตกนรกเนี่ยก็กลับขึ้นสวรรค์อย่างชัดเจนจำได้ไหมคนที่ติดตามผมว่าภพเรือนที่ตกภพร้ายอริมรณะวินาศภพถัดไปมันจะดีเสมอท่านสังเกตไหมหลังจากพฤษภเนี่ยสองดวงดาวศุกร์และดาวอังคารอยู่ในภพเรือนมรณะแล้วเนี่ยก็คือปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะครับผมเป็นจุดพ้นเคราะห์ อย่าง สิ้นเชิงอย่างนี้ดีกว่านะเพราะสุภะคือความเจริญนะครับผมหลังวันที่สิบห้าเนี่ยท่านเลยจะมองเห็นทางลอดมองเห็นโอกาสมีคนเห็นความคิดโอกาสใหม่เข้ามาจุดเด่นเรื่องงานนะครับผมจะได้แนวทางใหม่ๆเปลี่ยนวิธีการทำงานแบบใหม่ให้ work เรื่องเงินเงินจะมาจากความรู้เงินจะมาจากการเจรจาเงินจะมาจากการเดินทางในระยะสั้นๆนะครับผมความรัก จะเจอคนที่ใช่จะพาไปเติบโตทุกอย่างไปพร้อมๆกันดาวศุกร์เนี่ยของท่านเนี่ยเป็นเจ้าเรือนตนุคือดาวประจำตัวเมื่อมาอยู่ในภพสุภะมีตำแหน่งเป็นเทวีโชคก็จะให้คุณเรื่องความรักและการเงินอย่างสูงที่สุดเช่นเดียวกันสำหรับลัคนาพฤษภ ถัดมาลัคนามิถุนนะครับผมดาวศุกร์ย้ายศุกร์และอังคารย้ายจากปัตตนิคือคนรักคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาย้ายเข้าสู่ภพมรณะนี่คือตรงกันข้ามเลยกับ พฤษภนะครับผมก็คือท่านท่านค่อยๆตามกันไปนะเมื่อทั้งสองดวงทั้งสองดวงนี้เข้าสู่ภพมรณะเนี่ยชัดเจนมรณะคือการพังทลายมรณะคือการจบสิ้นนะครับผม เมื่อจบไปแล้วเนี่ยภพถัดไปก็จะเป็นภพสุภะนั่นหมายถึงว่าเดือนนี้ก่อนก่อนจะเข้าสู่ภพสุภะเนี่ยต้องอยู่ในภพเรือนมรณะบีบเค้นให้เรื่องงานเนี่ยเกิดการ restart restart ครั้งใหม่บางท่านบางคนมีการเปลี่ยนงานมีการปรับแผนในการทำงานครั้งใหม่ เปลี่ยนงานโยกย้ายทิศทางในการทำงานครั้งใหม่ครั้งใหญ่นะครับผมเรื่องเงินแน่นอนเมื่อเข้าสู่ภพมรณะต้องมีรายจ่ายก้อนโตก้อนใหญ่นะครับผมความรักเนี่ย ท่านไหนที่มีความลับลับอยู่ต้องระมัดระวังความลับถูกเปิดเผยได้ง่ายๆนะครับผม เตือนหน่อยสำหรับชาวมิถุนอย่าลงทุนและอย่าปะทะตรงๆอันนี้สำคัญสำหรับเดือนนี้หลังวันที่สิบห้านี้เป็นต้นไป ถัดมาลัคนาสุดท้ายคือลัคนากรกฎออกจากภพอริที่เป็นปัญหาเนี่ยไปสู่ภพปัตตนิที่หมายถึงคนรักคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาดาวศุกร์ดาวความรักย้ายไปในภพคนรักเนี่ยก็หมายถึงว่าสิ่งที่คุณจะเด่นแบบชัดๆเนี่ยนะจะเป็นเปลี่ยนเกมเปลี่ยนความสัมพันธ์ในเรื่องคู่รักคู่ค้าลูกค้ารายใหญ่นะครับผมผลงานเด่นๆเนี่ยดีลใหญ่จะมาแต่มาพร้อมกับเงื่อนไขนะจะมีข้อเงื่อนไขและอะไรให้ท่านเนี่ยต้องคอยไปเคลียร์ค่อนข้างเยอะพอสมควรเรื่องเงินมาพร้อมกับความรับผิดชอบครับผมเพราะว่าดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะและพันธุนะครับดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนกัมมะและปุตตะเนี่ยความรักจะดึงดูดสูงแต่ก็ระมัดระวังเกณฑ์มีมือมีมีมือมือที่สามเข้ามาคำเตือนระมัดระวังอารมณ์ขึ้นลงง่ายอย่าพูดตอนโมโหเพราะ พังอย่างเดียวเลยนะ อ่ะบทสรุปสั้นๆนะครับผมลัคนาพฤษภครับหลังจากดาวศุกร์และดาวอังคารย้ายเนี่ยฟื้นใจออกจากนรกละเห็นทางรอดโชคดีกว่าที่คิดอย่างเห็นผลได้ชัดเพราะเป็นภพสุภะคือความเจริญรุ่งเรืองนะครับผมถัดมานะครับผมมิถุนนะครับผม ก็เป็นการปิดจ็อบจากงานเก่าๆเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเป็นเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องความสัมพันธ์ความรักและเรื่องงานนะครับถัดมากรกฎ ดีลแรงความสัมพันธ์ชัดเจนมากขึ้นเพราะภพปัตตนิคือภพคนรักคู่ครองคู่ค้าและคู่สัญญาดังนั้นรายละเอียดจะประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ